สวัสดีครับ ผมเมตตาครับ ผมเป็นพันธุ์แลบครับ หรือว่าลาบราดอร์ ผมเพิ่งจะ 4 เดือน เมตครับ สวัสดีครับ คนโน้นกู๊ด กู๊ดครับ กู๊ดกู๊ดเป็นลูกพี่เวครับ กู๊ดกู๊ดจะเป็นหมาหน้าตี๋นะครับ นี่กู๊ดกู๊ดครับ ต่อไป พี่เว พี่เวจะเป็นหมาตัวแรกนะครับ เป็นอัลฟาที่หน้านิ่งหน้าเดียว เป็นหนุ่มฝรั่งสองสี ตาสีน้ำตาล ส่วนคนนี้แชมป์คนล่าสุดนะครับ หวานหวาน ผู้หวงของเล่นเป็นที่สุด หวานหวานจะหัวกะโหลกใหญ่นะครับ นิ่งชอบนอนกินเก่ง คล้ายกับกู๊ดกู๊ดมาก แต่สังเกตง่ายๆที่คอ สีขาวจะใหญ่กว่ากู๊ดกู๊ด ส่วนคนนี้คุณอา หนุ่มหล่อตาคม อาดำรง น้องชายของพี่เว สังเกตง่ายๆครับ จะยิ้มตลอดเวลา แลบลิ้นด้วย หน้าเรียวคม เป็นหนุ่มอินเดีย บ้านเราตอนนี้ โอ้โห ห้าตัวครับ เมตตา กู๊ดกู๊ด พี่เว อาดำรง แล้วก็หวานหวาน ยิ้มให้กล้องหน่อย